ทุกคนคะวันนี้คือดีใจมากเพราะนัทกำลังจะไปแต่งหน้าให้ดารา มีผู้จัดการดาราท่านหนึ่งนะคะโทรมาหานัทว่าคุณนัทคะพอจะมีคิวว่างมาแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีนไหม โดยปกตินะต้องแจ้งก่อนว่านัทแต่งหน้าตัวเองได้และนัทก็จะแต่งหน้าคนอื่นนะเฉพาะในสะบัดแปรง makeover คือใครจะมาติดต่อนัทไปแต่งหน้าเจ้าสาวแต่งหน้ารับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยนัทเราจะไม่ได้ไปเลยไม่รับเลยแต่พวกนี้เขาขยันขยองบไม่อั้นเท่าไหร่ก็ได้อยากให้นัทมาแต่งหน้ามาก ตื่นเต้นอ่ะแล้วคือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านเขาแล้วนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าดาราคนนี้เป็นใครนั่นนั่นนั่นไงบ้านหลังสุดท้ายเลยที่ใหญ่ๆอ่ะ
ใหญ่มากนี่มันคฤหาสน์เนี่ย
โห เรามาแต่งใครวะเนี่ยโหใหญ่มากอะบ้านอะโห บ้านใหญ่มากนี่ดาราที่เรามาแต่งนะ
ไม่ใช่
โอ้นี่เรามาบ้านใครวะเนี่ยรอดฉันงงอะนี่เรามาแต่งหน้าให้ใครอะขอเดานะจากบ้านอะฉันว่าต้องเป็นนางเอกระดับตัวต้นๆของวงการอะ
อุ้ยต้นต้นอยู่แล้วบ้านเราใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่มีอะไรซื้อบ้านขนาดนี้หรอกแต่วันนี้ให้นัทแต่งหน้าลุคไหนดีคะสะบัดแป้งมัวโอเคไหมคะ เพราะดาราบางทีก็จะมียีหน่อย
แต่เขามีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำนะหน้าดำไปหน่อย
ถ้าดับ อ๋อ โอ้โหบ้านมากมันมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะนี่กูมาแต่งหน้าใครวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว ยินดีต้อนรับค่ะ
ฮัลโหล ขอบคุณค่ะ
อ๋ออันนี้ที่จ้างหนูมาแต่งหน้าวันนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ต้องวัดลาดพร้าวเท่านั้นจอดรถเหี้ยมากกูมาถึงกูบอกใครจอดรถเนี่ยเหี้ยมากแล้วกูจอดยังไงนี่มึงดูในเมื่อไม่มีใครมาจอดได้แล้วมึงดูอภิสิทธิ์ในการจอดกูกูจอดคาประตูอย่างนี้เลย
จอดหน้าบ้านเลยเหรอ
จอดหน้าบ้านเลย
งั้นสรุปหนูจอดเฮียหรือแม่จอดเฮีย
มึง
แม่แล้วสรุปใครจ้างหนูมาแต่งหน้าวันนี้หนูงงมากบทคือยังไม่รู้ว่าใครจ้างหนูมาแต่งหน้า
ฮะ อันนี้ต้องแค่เออใครอ่ะ
เออได้หนึ่งสองสามอ้าวแล้วแม่จ้างหนูมาแต่งหน้าปะเนี่ย
ต้นหอมหรือเปล่า
อ้าว อีดาว หายตื่นเต้นแล้วทุกคนสองชั่วโมงแล้วหรือว่าดาราเบอร์ใหญ่ๆเขามาเลทได้เนาะ จัดของก็แล้วจัดไฟก็แล้ว หรือว่าเรากลับบ้านดีเก็บของกลับบ้านดีกว่า พี่แม่บ้านคะดาราที่เป็นเจ้าของบ้านเนี้ยเมื่อไหร่เขาจะมาหนูรอนานแล้ว
แม่บ้านแม่มึงสิกูเนี่ยแหละเจ้าของบ้าน ซูเปอร์สตาร์
เอ๋เฮ้ พี่หอมวันนี้ค่ะ
อย่าตัดสินฉันจากรถที่ฉันขับ
สภาพด้วย
อ๋อเหรอ
ไปไหนมาแล้วให้กูรอสองชั่วโมง
ก็คือไปหาซื้อชุดตรุษจีนให้ลูก
ไหน
แล้ว
ไหน
ไหนจะ
กูจะไปซื้อชุดตรุษจีนแต่พอผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งทำไมคนมันเยอะจังวะกูเลยนั่งกินแล้วก็ซื้อมาฝากมึงด้วยมึงดูสิ
โอ้โหเส้นอืดหมดแล้ว
แต่ว่าชุดตรุษจีนลูกไม่ได้อะได้ก๋วยเตี๋ยวมาแทนอะ
งง อ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาแต่งหน้าพี่หอมนะคะ
ค่ะ
ต้อนรับต ตรุษจีนมาดูว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เล่าหน่อยว่าจุดประสงค์วันนี้คือ
ฉันก็เห็นดาราหลายคนอ่ะเขาชอบถ่ายรูปลงไอจีพวกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอออ่ะเล่าไปสิเล่าเล่า
กันบอกให้ปิดปากก่อนเหรอ
ไม่ปิดไม่อ่ะ
ไม่เอาปิดก่อนอ่ะ
อ่ะแล้ว
เราก็ดูเราก็เออรู้สึกสวยดีเราก็เจอช่างภาพเพิ่งพาแขไปถ่ายรูปที่ลงที่แบบจีนๆน่ะตรุษจีนเราก็อ้าวแขมันไม่มีการชวนหรือเอ่ยกูเลย
อ่า เออ
เราก็คิดว่าเรายอมไม่ได้บ้านเราอ่ะมันก็มีม่านแดงอยู่แล้ว
วันนี้เราจะลงครีมไฮลาบูหนึ่งที
ฉันก็รู้สึกว่าเออบ้านฉันน่าถ่ายเล่นๆก็ได้นี่เราก็มีที่อะไรอยู่แล้ว
อืม อ่าไหนแม่อ๋อนี่คือบ้านแม่เหรอ
ห้องนี้ไง
เหมือนสตู
ต้องรูดม่านก่อนไงอืมงั้นถ่ายเล่นๆละกันแล้วก็
อ่า อืม
นัดคุยกับคนนี้คุยไปคุยมาเริ่มไม่เล่นว่ะช่างภาพจะเอาไฟมาเริ่มคอซูมว่าเดี๋ยวหนูจะไปหาชุดมาแม่เริ่มดิวเรื่องโคมไฟละเริ่มวางแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ม่านละมันจะมีโคมฟงโคมไฟอะไรต่างๆมันเริ่มยิ่งใหญ่แล้วนี้ก็คือแล้วใครจะแต่งหน้า
ก็เลยนึกถึง
นึกถึงช่างคนอื่นก่อนก็จะเป็นช่างหลายๆคนที่มีชื่อเสียงแล้วก
แล้วก็สุดท้าย
็ แล้วก็มีอีกคนนึงที่เป็นแบบมือรองเขาแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยของเขา
โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงโก
ไม่เอางานแบบนี้ต้อง Nisamanee เท่านั้น ฉันต้องเอารายการสะบัดหมอยเท่านั้น
แม่สะบัดแป้ง สะบัดบ่อยอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะจะเสกให้พี่หอมนะคะจากจืดๆแบบเต้าหู้แบบนี้เดี๋ยวจะมาเป็นมหาจักรพรรดินี
อืม อ่าสูสีเลยนะ
เออ ใช่ที่โดนประหารนะ
ว้าย
อุ้ยแต่หน้าแม่เนียนมากเลยอะไฮลาบูนี่ดีจริงไหม
ดีจริงไม่ตอแหลเซรั่มออกมาใหม่เซรั่มที่ทำให้หน้าเนียนตอนนี้
เออ เออแต่หน้าเนียนจริง
แก้เรื่องฝ้ากระ
ระดับพี่ต้นหอมแล้ววันนี้เราจะเบาไม่ได้
อืม อุ้ยระดับกูอยู่ระดับไหนช่วยทำมือสิ
สมมติมันมีอย่างนี้ใช่
อ่ะเออ
อยู่ตรงนี้สิอีหอม วันนี้เราจัดใหญ่จะเต็มมาดูกัน
ยี่ห้อนี้ไม่ใช้ได้ไหม
ไม่ได้สิ
ยี่ห้อนี้ดีมากเรียนดีเคยใช้ใช้ตลอดยี่ห้อฮีไงยี่ห้อฮีอะ
เออเคยใช้ไหม อ่า ชี
อ๋อจี
เอาวันนี้เราจะเน้นหน้าสว่างนิดนึงเพราะว่าพอเป็นสาวจีนเนี่ยจะต้องหน้าผ่อง เสร็จละ
อ่ะอีดอกยังไม่ลงแป้งเลยอีสัตว์
อ๋อ อันไหนแม่เล่าหน่อยแล้วทำไมต้องมาแต่งตรุษจีนทำไมเราไม่แต่งวาเลนไทน์
มีวาเลนไทน์บนปฏิทินด้วยเหรอไม่คิดว่ามีวันนี้บนโลกนะ
ถามจริงพี่หอมไม่มีแฟนเลยเหรอ
ไม่มีกูแขวนเต้าแล้วไม่ตอแหลสิตอแหลดูออกหน้า
อย่าตอแหลนะ <laughs> มีเหงาไหม
ก็มีเวลาเหงาแต่ว่าพอเปิดซีรีส์เกาหลีปุ๊บพระเอกซีรีส์เกาหลีก็คือผัวกูทุกคนกูเออโอเค
เวลาเหงามีแล้วเวลาเงียบมีไหม
โอ้ยปัดปัดปัดกูถามมีเวลาพักไหม
อ๋อ
ความรักก็คือแบบนานๆมาที
เออแต
อืม่ถ้าอย่างอื่นก็คือ every day ไม่เคยว้าวไม่เคยเหงา
แม่วันนี้ prop เราจะถ่ายกับอะไร
พ็อปนี่นะกูก็มีเรื่องเล่าอีกด้วยความที่ไม่ใช่คนจีนก็
เฮ้ยนี่มันโคมงานศพเอามาทำอะไร
ก็ตอนแรกว่าจะถ่าย
เจ๊หอมไม่ได้
พี่นัทแต่ว่าอันเนี้ยรูปใน Pinterest เป็นไงแม่
มันมีคนถ่ายใน Pinterest
นี่
กูเอามาจากแบบ Pinterest เลยชนีหิ้วโคมมาในสี่อันก็สั่งเลยว่าเอาสี่อัน
แปลว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่น
แต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
เออ
ตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
คืออ่านไม่ออกแล้วปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยแม่เป็นคนจีนก็ทักว่าอันเนี้ยเขาไว้ใช้ในงานศพไม่ใช่หรอก็เลยแบบไม่ใช่ละศาลเจ้าเยอะแยะเลย
อ่ะเจอกัน ห้าโมง บ๊ายบาย
เออ
ก็เลยเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อนที่ขายให้บอกก็ใช่กูนึกว่ามึงจะไปไว้ที่ศาลเจ้า
หยุดโกหกค่ะเอามาไหว้ ตัวเอง นางเอามาไหว้ตัวเองอยากให้บ้านมีกิมมิค
นี่พี่แขกมาทำอะไรนางแบบอีกคน
ไม่ได้เชิญ
ฉวยโอกาส
ที่กูขับมอไซค์เมื่อกี้คือไปซื้อเสื้อผ้าให้มันอะ
ก็ไหนๆก็จะถ่ายแล้วไงก็จะถ่ายทีเดียวเลยถ่ายกับลูก
อ้าว แต่งหน้ายายหอมอ่ะเหนื่อยเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยแต่งหน้านะเหนื่อยเมาเหนื่อยขำคือยายเดียวเขาเป็นคนตลกขยิบตาทีนึงกูก็ตลกแล้ว
อยากรู้จะเป็นเรื่องไหมถ้าจึ๊กหนึ่งเข้าตรงกลางไง
มึงจะไม่ได้เจอหน้าลูกอีกเลย
แต่ว่าล้านวิว
อ่า
ล้านวิว
อ่ามาร้านวิว
มึง มึง
ไม่ต้องล้านวิวหัวหนู
แต่งหน้าให้คนอื่นบ่อยไหม
ไม่เลยแม่พูดจริงๆปกติคนจ้างไปแต่งหน้าไม่ไปนะจะแต่งเฉพาะคนที่เราอยากแต่งไม่ใช่จริงๆกลัวทำงานเขาพัง
แต่งฟรี แต่งเจ้าสาวแต่งเจ้าสาวคือจะต้องแฟชั่นขนาดมึงเลยเหรอ
เหมือนเขาชอบเราเขาอยากให้เราไปแต่งให้อะไรเงี้ยแบบดูหนูแต่งหน้าแล้วพี่นาไปแต่งหน้าให้แต่เขาไม่รู้ไงเราแต่งหน้าเหี้ยนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
อืม แต่งหน้าเสร็จแล้วช่วยแต่งรูปให้ด้วย
อ๋อโอเค
โอ้ย
อันนี้นะคะเรากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า
มีบริษัทล้างแอร์
คิ้วหงคิ้วมังกร
ติดต่อมาแล้วค่ะทางของคุณเป้งก็ไม่เอาละเดี๋ยว
แต่ถ้านางยังแบบยึกยักยึกยักเนี่ยจะเป็นคิ้วไส้เดือน
เดี๋ยวหอม
เออมาแล้วพี่
ฮัลโหล มีรถสีดำของเดี๋ยวให้ตำรวจเห็นนะเขาบอกส่ง
ส่งอะไร
ไม่รู้บอกส่งของกูก็ใจคอไม่ดี
รับตา เมื่อกี้หนูหนีบขนตาแม่แล้วแม่เจ็บหนูก็เลยไม่กล้าละก็เลยเอากาวอ่ะเชื่อมขนตาจริงกับขนตาปลอมติดกันอันนี้เป็นเทคนิคจากพี่ป้อมเลยนะ
ป้อมวินิตเลยเหรอ
ป้อมอัศนี
แล้วเขามาดีดกีตาร์หรือไง
พี่ป้อมบอกว่า
ป้อมวินิตอ๋อ
เวลาเขาแต่งหน้านางงามเราจะให้กริบอ่ะเอากาวอ่ะเก็บทีละเส้นเลย
มัน
งั้นแม่มันจะกริบมากเห็นบ้านมันจะแบบเป๊ะเลยอย่าง
เอาตรงนี้ก่อนตีเย็น
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อแล้วถ้าเวลาล้างก็คือขนตาปลอมก็จะออกมา
ไม่ออกสิมันก็ติดอยู่อย่างเงี้ยไปเลย
ไอ้เหี้ยแล้วติดแล้วกูจะใช้ชีวิตยังไงล่ะ
ดูเนี้ย
เนี่ยเห็นป่ะตอนแร
ลงมาอีก
เดี๋ยวนะคอม
กว่าจะทำเล่นๆ
เรื่องใหญ่แล้ว
<laughs> แล้วเทศกาลต่อไปคืออะไร
อีกข้างหนึ่ง เอาแล้วเหรออันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะถามเทศกาลต่อไปแล้วเหรอ คือพอยอะเราออกไปสตูไม่ได้แค่นี้เหรอแม่
ก็ยิงไฟเข้า
เปล่าถ้าสตูต้องจ่ายตังค์
เพราะถ้าในรูนี้มันตั้งไม่ได้
ยอมแล้วอะผู้หญิงคนนี้ไอดอลเลยอะ
มึงรู้ว่าบ้านกูได้มันก็อย่างเงี้ยแหละ
ตอนเด็กๆเราเป็นคนตลกหรอปะหรือว่ายังไง
เป็นแล้วเพราะว่าเก็บกดอยู่บ้านอยู่กับคนหัวโบราณย่าแล้วปู่อย่างเงี้ยคนเจ้าระเบียบกูก็รู้สึกเก็บกดทำไมเดินบันไดต้องเดินลงเบาๆต้องใช้อะไรปลายเท้าไม่ใช้ส้นเท้า
ลงมาอีกนิดนึง
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงแล้วก็จะโดนตีแล้วเด็กผู้หญิงจะต้องล้างจานอยู่บ้านทำงานบ้านแต่เด็กผู้ชายจะได้เล่นออกนอกบ้านอย่างเงี้ยกูก็รู้สึก
ลงมาอีกเอ
เออ
ว่ามันไม่ใช่ความเท่าเทียมเราก็เลยเป็นแรกที่โรงเรียน
เรา แล้วเราเริ่มรู้ตัวตอนไหนว่าไอสิ่งที่เรามันทำอ่ะมันเรียกว่าเป็นคนตลกเป็นคนสร้างรอยยิ้ม
มันรู้ตอนไหนวะมหนึ่งละมั้ง
ตอนเริ่มนก
ก็ไม่ค่อยได้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าตลกตลกมันจะไม่ได้เข้าใจไหม
<laughs> แล้วที่เขาบอกว่าสวยมักนกตลกมักได้แม่ว่าจริงไหม
ตอนเด็กกูก็คือนกตลอดเลยตลกเกินแต่ว่าเริ่มเข้าวงการแล้วว่าตลกเราได้นะ
เออ ตลก limit ไหนถึงจะเรียกว่าได้ผู้
มันไม่ใช่มันตลกเว้ยมันออกกวนส้นตีนเพราะ ว่าพอเข้าวงการอ่ะอยู่กับผู้ชายทำกีฬา
อ่า เออ
กีฬาแต่ก่อนจะไม่แรดนะตอนมาทำงานบุ๊กโกะยังงงอยู่เลยอ่ะเพราะไม่แรดมันคือจังไรมากกว่าตอนนั้นอะแต่ว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากผู้ชายอ่ะมันใฝ่ฝันอยากมีแฟนที่ดูบอลแล้วรู้เรื่องแล้วนี่ก็รู้เรื่องกีฬาทั้งหมดเลย
อืม เออ แล้วเขาจะว้าวว่าเฮ้ยมึงรู้ได้ไง
เจ๋งเออมันเก่งเงี้ยแล้วเวลาผู้ชายมาพูดเรื่องบอลเนี่ยอีนี่ก็บับได้ไง
อ่า ดังนั้นสิ่งที่จะแนะนำก็คือให้ทุกคนไป
ดูกีฬา
อ่า
<laughs>
ใกล้ละเดี๋ยวหนูจะปัดแก้มก่อนแล้วให้แม่ดูว่าเราจะแต้มเหลืองเยอะน้อยแค่ไหนยังไงเนาะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อันนี้ชีเรื่องจริงนี่ไง
เออ
ตลับเทสชีกำลังจะขาย
อ๋อ
blush on นะคะ
เฮ้ยมันไล่เฉดสีอย่างนี้หรือมึงใช้ซีดอ่ะ
ไล่เทสให้มันแบบว้าวเออ
อุ้ยเลิศอ่ะ อุ้ยตลับเดียว
ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เคยมีไม่เคยมียกเว้นที่ห้วยขวางที่จะมีนะแล้วก็มีแพลตินัมแต่ยูเนียนมอลก็เริ่มเอามาแล้วนะตรงนี้คือจะไล่ตั้งแต่สีทองทองกว่านี้อีกอ่ะ
โอเค แล้วเอาลงลงอีกนิดนึง โอเค จริงๆแล้วจะเอาลงพอลองเอาลงสุดที่เอาลงอีก เออ
อุ้ยแต่เข้าใจทำอ่ะ
มันจะได้จบใน palette เดียว
เออ
เสร็จแล้วฉากเสร็จแล้วนะคะช่างไปถึงไหนเสร็จแล้วนั่นโน่นเออ
พูดเลย
เออ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอตากล้องมาอย่างเดียววันนี้มาเป็นทีมงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปทำผมก่อน
เป็น เป็นแบบด้วย
เพราะว่าอีนัทบอกว่าวันนี้จะก้าวเป็นจุลินให้ ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะทำยังไงจะออกมาเป็นยังไง
เอาดิ ลองดู
นะเออ
นางสวยมาก
เหรอ
มีลูกแล้ว
แต่ไม่เท่าพี่หอม
ไม่เท่าอยู่แล้วไม่เท่าอยู่แล้วไม่เท่าอยู่แล้ว
<laughs> น่ารักค่ะ
แม่ แล้วถ้าลูกโตมาคบกระเทยอ่ะให้ไหม
ตีให้ตาย
อ่าเฮียนี่เพื่อนเราเป็นกระเทยก็ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเราไม่เข้าใจ
จริงเหรอว่าเป็นกระเทยอ่ะอุ้ยเป็นกระเทยอ่ะ
ไอ้อาหารจริงอาหารจริงนะ
กูจะไปว่าอะไรมันล่ะกูเคยมีเพื่อนจริงหญิงแท้หรอกไม่มีเนี่ย
พอแบบพาผู้หญิงคนนึงเข้ามาแล้วเหมือนเราสมัยวัยรุ่นเลยอ่ะ
ตีตีตบกับแฟนลูกเลย อย่าเลือกผู้หญิงที่เหมือนแม่แม่รู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง
เราจะเป็นแม่ผัวแบบในละครแม่ที่แบบว่ากีดกัน
เออเป็นแม่หัวใจร้ายปะ
มันก็ต้องไปเรียนรู้ชีวิตตัวเองอ่ะเข้าใจป่ะ
อืม ตัดภาพไปยี่สิบปียายหอมขึ้นหน้าหนึ่งว่าตีกับลูกสะใภ้
แต่แต่จะจะ ตีกับลูกสะใภ้
ทาดา เสร็จแล้วมอม
ว้า วเจียเซียนี่ คนละคนเลยเนาะ
อืม เราเงียบคือใจฉันลุ้นมากเลยนะว่านางชอบไม่ชอบยังไง
ชอบชอบเพราะมันเป็นแฟชั่นไงแบบที่ต้องการจริงๆเออ
เออเดี๋ยวเราจะปล่อยพี่หอมมาไปทำผมแล้วก็ใส่ชุดใส่เครื่องหัวเดี๋ยวเรามาดู complete look เต็มๆกัน เดี๋ยวเก็บ detail ให้ทีมาม ไปยิ้มหมอ
ไออินไออิน
ตอนนี้เราส่งพี่หอมเข้าสู่หน้าเซตแล้วนะคะ
มาตากล้องมาพอดี
เดี๋ยวพร้อมแล้ว
มาแล้ว
เอาปังๆเลยนะแม่ปังๆ ขนลุก เลิศพี่หอมวันนี้เป็นไงมั่งโดนสะบัดแปรงเสกให้
ใช่ แต่อยากให้เอาอันนี้ลงก่อนเพราะมันไม่ได้ติดกิฟต์
อ๋อเจ็บ
จึงมากสมกับตั้งใจไว้
โอเค
เออ
แต่ไม่รู้ว่าเราออกจากบ้านไปเนี่ยเดี๋ยวด่าอะไรเราบ้างนะ แต่วัน
ดีดีดีเพราะว่าอยากได้งานแฟชั่นก็ต้องแบบตามนัทนิสาก็คือโอเคตามถูกคนแล้ว
ค่ะ เลยขอบคุณแม่มากนะคะ ที่วันนี้ให้หนูมาแต่งก็สนุกมาก
ค่ะ
แม่อวยพรตรุษจีนคนดูช่องหนูหน่อย
ก็ขอให้คนที่ติดตามสะบัดแปรงนะคะ ทุกคนมีความสุขมากๆไร้โรคภัยนะคะ แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกคนค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ซินเจียอยู่อีซีนี้หัวใจ
สงสัยเครื่องจะหลวม
ทำไมดับ